ดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาเจอกับแกมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ สิ้นเดือนพฤศจิกายนนะคะ เรามีวิดีโอใช้บ่อยประจำเดือนพฤศจิกายนมาฝากนะคะ มาเริ่มที่ของใช้ก่อนเลยนะคะ อย่างแรกนะคะ ทางแบรนด์ของ Daniel Wellington นะคะ เป็นแบรนด์นาฬิกาของยุโรปสวีเดนเนี่ย ส่งนาฬิกามาให้แกมเรือนหนึ่งนะคะ แกมอยากจะนำมาพูดถึงเพราะว่าเผื่อใครสนใจอยากซื้อมีโปรโมชั่นโค้ดมาให้นะคะ ก็หน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้ กล่องเขานะคะ แล้วก็ข้างในจะเป็น กล่องสีน้ำตาลหนังนี้ รุ่นของแกมเนี่ยคือรุ่น Classic Black ใช่ไหมคะหน้าปัดเขาก็จะเป็นสีดำก็เลยเลือกสี rose gold มาเพราะว่ามันตัดกับสีดำดี แล้วแกมเป็นคนที่ว่าชอบใส่เสื้อผ้าสีดำบ่อยๆอะค่ะอีกตัวหนึ่งที่แกมคิดว่ามันเหมาะ กับสไตล์แกมคือรุ่นนี้ค่ะ Classic Black Cornwall นะคะ คือสายของเขาเนี่ยจะเห็นไหมว่ามันไม่ใช่เป็นสายหนังอะค่ะ มันจะเป็นสายผ้า แกมชอบอะไรที่เป็นอย่างเงี้ย แล้วก็ หน้าปัดสีดำนะคะ แกมก็ใส่มาตลอดเลยอะตั้งแต่แกมได้มาตั้งแต่เขาส่งมาให้แกมแกมก็ใส่เรื่อยมานะคะ ใครที่สนใจเจ้านาฬิกาของ Daniel Wellington นะคะ แกมมีโค้ดโปรโมชั่นมาฝากนะคะ ก่อนอื่นเลยโปรโมชั่นแรกนะคะ ก็เพื่อนๆสามารถซื้อนาฬิกาเจ้า Daniel Wellington นะคะ คู่กับสายหนังหรือว่ากำไลก็ได้นะคะ ภายในวันที่ 28 พฤศจิกายนนะคะ ถึงวันที่ 30 ธันวาคมนี้นะคะ เพื่อนๆก็ได้ลดไปเลยนะคะ 10%นอกจากลด 10%แล้วนะคะ เรามีลดขึ้นมาอีกนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้โค้ดโปรโมชั่น GamiiZ1 ของแกมได้นะคะ ก็จะได้ลดเพิ่มอีก 15% นะคะ โค้ดของแกมนะคะ ตัวนี้สามารถใช้ได้ถึงวันที่ 15 เดือนมกราคมเลยนะคะ ถือว่าเป็นโปรโมชั่นที่ดีโปรโมชั่นหนึ่งนะคะ ถ้าสมมติว่าใครกำลังสนใจนาฬิกาตัวนี้อยู่ เรื่องนาฬิกาหมดไปแล้วใช่ไหมอยากจะพูดถึงเรื่องกระเป๋านิดนึงค่ะ เป็นกระเป๋าที่แกมได้มาจากฝรั่งเศส แล้วแกมคิดว่ามันคุ้มมากค่ะ เป็นกระเป๋าที่แกมคิดว่าคุ้มมากก็เลยอยากจะนำมาพูดถึงนะคะ คือกระเป๋าใบนี้ของ Longchamp นั่นเองค่ะ เนี่ยเห็นไหม ประมาณไซส์กลางมั้งไม่น่าจะใช่ไซส์ใหญ่นะคะ ตัวนี้เนี่ยแกมซื้อมาจากที่ฝรั่งเศสนะคะ ซื้อมาตอนลดราคาใบนี้อยู่ที่ประมาณ 3,400 แกมซื้อมาแกมพูดเลยนะว่าใบนี้เป็นกระเป๋าที่แบบแกมใช้คุ้มมาก ข้างนอกเนี่ยเขาจะเป็นผ้าใบแบบ <laughs> ไม่เชิงเป็นผ้าใบแต่เป็นผ้าผ้าอย่างเงี้ยค่ะ ข้างในเขาก็จะเป็นหนังอย่างเงี้ยนะ น้ำมันไม่ซึมเข้าไปข้างในเวลาฝนตก จุของแบบพวกโน้ตบุ๊กแกมได้นะคะ หนังสือ ของสัมภาระอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจุได้เยอะมาก กระเป๋าตัวของเขาเองอ่ะ มันเป็นกระเป๋าที่แบบไม่หนักเลยอ่ะ มันสามารถแบบสะพายได้แบบชิลมากอ่ะ ไม่ว่าแกมไปไหนแกมจะใช้กระเป๋าตัวนี้บ่อยมาก ไปมาส่วนของตัวนี้เลยค่ะ อันนี้คือ ถ้าใครได้ดู haul ของแกมไปนะคะ haul ของอเมริกานะคะ แกมซื้อเจ้าตัวนี้มา Cinema Secret นะคะ เป็นที่ล้างแปรง สำหรับคนที่ว่าไม่ชอบมือเปียก หรือว่าไม่ชอบให้แบบมือเปื่อยอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เนี่ยเป็นทางออกที่ดีมาก เทเจ้าน้ำยาเนี้ยใส่นี้ใช่ไหมคะ ใช้แปรงจุ่มแล้วก็ถูๆๆกับทิชชู่อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะไวมากเลย ล้างแปรงได้สะอาดมาก เสียอย่างเดียวคือกลิ่นมันแรงนะคะ ต่อไปนะคะเป็นตัวนี้นะคะของ Kiehl's เป็น deodorant นะคะ deodorant cream อันนี้เนี่ยมันเป็นที่ทาใต้วงแขนนะคะ แกมประสบปัญหาคือแกมเป็นคนที่เหงื่อออกเยอะมาก เวลาเราทาพวกที่ทาใต้วงแขนปกติอะค่ะ มันจะอยู่ได้ถึงประมาณ3ชั่วโมงพอเหงื่อออกใช่ปะมันก็เหมือนแบบเรามีกลิ่นตัว วันนั้นเอาเลยครับ มาที่ เนี่ยจากไทยมาที่แคลิฟอร์เนียใช่ปะแกมจะไม่ได้อาบน้ำเลย เครื่องแกมประมาณแบบ 12-16 ชั่วโมงอะค่ะ ต่อเครื่องด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใช้ตัวนี้ตัวเดียว เฮ้ยมันอยู่ดีอะแล้วแบบแกไม่มีกลิ่นตัวเลย เป็นครั้งแรกที่แบบแกไม่มีกลิ่นตัวเลยจริงๆ ขวดเนี้ยแพงนะ 850 บาท แต่บอกเลยนะว่ามันใช้แค่นิดเดียวจริงๆค่ะ พอถูมันก็จะเกลี่ย ทั้งใต้วงแขนเราได้ดีนะคะ ต่อไปเป็นที่ล้างเครื่องสำอางนะคะของ Banila Co นะคะ ก็เหมือนเดิมถ้าใครดูวิดีโอ haul อเมริกาของแกมนะคะ แกมได้พูดถึงตัวนี้ไป จะเป็น balm ใช้ลบเครื่องสำอางนะคะ คือสามารถลบพวกเครื่องสำอางติดทนนานได้ดี มาสคาร่า อายไลเนอร์ เคยได้ยินชื่อเสียงของเขามา วันนี้ได้ลองใช้ ขอ confirm ว่ามันดีจริง ยังไงใครมีโอกาสไปเกาหลี หรือว่าใครแบบรู้เว็บเกาหลีที่ส่งมาไทยนะคะ ยังไงลองดูมันดีจริงๆ ใน haul ของในการเห่อของที่อเมริกาเนี่ย แกมได้พูดถึง Colourpop ไปใช่ปะแล้วแกมก็สั่งมาเพิ่มอีกเพราะว่ามีความรู้สึกว่าต้องโดนปลายประกายอันนี้เนี่ยคือสี Amaze นะคะ ส่วนตัวสีขาวอันนี้นะคะ สีขาวมากๆเลยเนี่ย มี glitter เยอะๆ Sailor นะคะ Sailor สี DGAF น่าจะอ่านว่าอย่างนี้นะ แล้วป๊อปเนี่ยเขาส่งไปที่ไทยแล้วแกอยากจะให้เพื่อนๆลองเนื้อเขาเนื้ออายแชโดว์เขามากเลยอะเนื้อดีมากคุณภาพดีมากแล้วก็นิ่มนะคะ แต่คือมันจะเป็นงานกึ่งอายแชโดว์กึ่งเนื้อครีม เพราะฉะนั้นคนที่มีตามันมากๆจะต้องทา primer นะคะ ไม่งั้นมันไหลป๊อปนะคะแกมีอายแชโดว์อีก 2 อันเป็น palette นะคะ ของ Anastasia แล้วก็ของ Lorac นะคะ คือ Master Palette by Mario นะคะ เป็น makeup artist ของคิมคาร์ดาเชียนนั่นเอง แล้วก็เขาแต่งหน้าให้กับดาราฮอลลีวูดหลายคนมาก ๆ เลย มันดีมากเพราะว่าเนื้อมันนุ่ม มันมีความ metallic สูง นี่ มันแบบมันลื่นมากเห็นไหมมันถูทีเดียวมันไปลื่นเลย เป็นอายแชโดว์ที่แกมใช้อยู่วันนี้นะคะ นี่ เป็น palette ที่คุ้มราคามาก แกมอยากให้ทุกคนลอง Lorac Mega Pro 3 นะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยถ้าพูดถึงเนื้อเนี่ย เนื้อจะสู้เจ้า Anastasia ไม่ได้ แต่คือสีเป็นสีที่แบบแกมสามารถใช้ได้ทุกวันนะคะ แกมก็เลยชอบยิ่งสีทองอย่างเงี้ยค่ะ สีทองสีนี้ อันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากเลยอะ ใครสนใจก็ซื้อเลยทั้งสองอัน <laughs> ไม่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 เอาที่เพื่อนๆสนใจละกัน อันนี้คือ Anastasia Glow Sun Dip Kit นะคะ มันจะเป็น palette highlighter ค่ะ มันสวยจริงอะ มันมีความวาวของมันเองเนี่ยค่ะ เห็นไหมมีความ metallic มากเลยอะ สวยก็เป็นที่ปัดแก้มที่แกมใช้อยู่เหมือนกันนะคะ เป็นที่ปัดแก้มของ Wet n Wild นะคะ อยากให้ลองใช้มากเลย Ombre Brush มันจะเป็นที่ปัดแก้มที่เป็นแบบสีชมพูนมๆ ให้ความเขาเรียกว่าอะไร ให้ความวาวแบบเบาๆ ดูเป็นธรรมชาติมาก นี่สีมันจะเป็นประมาณนี้ เห็นไหมจะมองไม่ค่อยเห็นเลย แต่เวลาใช้ที่แก้มจริงๆอะเห็นนะ ดูสิ มันเนื้อดี ทาแล้วดูเป็นธรรมชาติ สามารถกลืนเข้าสู่ผิวได้ดีนะคะ ไม่เป็นปื้นๆ อีกตัวหนึ่งคือเจ้า Maybelline Color Tattoo นะคะ Eye Chrome สี Bronze Sheen นะคะ พอใช้ที่แคลิฟอร์เนียแล้วมันโอเคอะเพราะว่าอากาศมันค่อนข้างที่จะหนาวๆ เย็นๆนะคะ มีเนื้อสีที่ชัดเจน แล้วก็ติดทนนานประมาณหนึ่งโทษด้วยนะคะสำหรับบางอย่างที่แกมแบบซื้อมาจากที่อเมริกาแล้วแกมก็นำมาพูดถึง แต่ว่าอยู่นี่แกมก็หาซื้อของจากไทยไม่ได้ถูกปะ แกมก็พูดของที่แกมแบบใช้แล้วชอบนะคะเผื่อเขาเอาเข้าไทยแล้วกันนะ จะพยายามทำวิดีโอมาให้เพื่อนๆดูเยอะๆแล้วกันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงที่ว่าแกมใกล้จะปิดเทอมแล้ว เพราะฉะนั้นงานถาโถมมาเยอะมากเลย แกมก็เลยเนี่ยไม่ได้ทำวิดีโอมา2อาทิตย์แล้วนะคะ เรามีเปิดกล่องจาก ไม่เชิงแบบเป็นของ Colourpop อะแต่แบบมันเป็นอย่างเงี้ย ของคิคุมีคอลเลกชันนะคะ คอลเลกชัน Holiday ของ Kylie นะคะ ที่เขาออกมา แต่ว่าของมันยังมาส่งถึงแกมไม่ครบไง แกมก็เลยรอก่อนสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าวิดีโอแกมให้สาระกับเพื่อนๆนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม channel แกมได้ข้างล่างนะคะ มันจะเวลาแกมอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนะคะ มันก็จะเด้งขึ้นมาให้เพื่อนๆเลย แล้วก็หรือว่าเพื่อนๆสามารถย้อนกลับไปดูวิดีโอเก่าๆของแกมได้นะคะ ที่แกมเคยทำไว้นะคะเนี่ยค่ะ ก็วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย